ครับวันนี้เป็นการส่งงานชุด Power Station 5,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับร่วมกับ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดพร้อมแบตเตอรี่นะครับ 48 โวลต์ ลิเธียม 100 แอมป์ นะครับอันนี้เรามาดูกำลังการผลิตนะครับ ตัวนี้ครับ เป็น เมนเบรกเกอร์ที่เข้าไปในบ้านนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ 9.6 แอมป์นะครับก็คูณด้วย 220 นะครับ ตัวนี้เป็น smart meter นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟอยู่ 2,000 วัตต์นะครับ อันนี้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ก็จะเข้ามาเนี่ยครับ ไฟจากการไฟฟ้าไม่มีเข้าเลย นะครับก็จะ0 แอมป์ นะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็นะครับ ก็จะมีตู้แช่นะครับ ตู้แช่หลอดไฟ นะครับ แช่2ประตู นะครับ ตู้แช่น้ำแข็ง นะครับ นี้ก็จะมีเครื่อง กรองน้ำนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ตอนกลางคืนก็จะเปิดใช้แอร์ นะครับอีกหนึ่งตัว นะครับ ตู้บุญเติม หลอดไฟตลาดนัด นะครับ ตอนนี้เราจะ จำลองนะครับ ว่า ไฟการไฟฟ้าดับนะครับ ว่าเครื่องเรายังจะทำงานอยู่ไหมนะครับ ตอนนี้เราจะปิดเมน การไฟฟ้าก่อนนะครับ นะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์จะแจ้งเตือนนะครับว่าระบบไฟจากการไฟฟ้าไม่มีเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเราก็ยังมีใช้อยู่ นะครับ ไฟไม่ดับนะครับไฟไม่ดับ นะครับไฟตู้แช่ นี่นะครับ ไฟการไฟฟ้า ดับนะครับ ยังมีโหลดให้ใช้อยู่นะครับ โอเคจะเปิดโหลด ไฟฟ้าเข้ามา นะครับ นี่เลข0นะครับไม่มีไฟ เข้ามาเลย ครับ ใช้ไฟอยู่ 2,000 กว่าวัตต์นะครับ โอเคจุดนี้สนใจได้นะครับร้านค้า นะครับ ลดค่าไฟนะครับปีหน้าปี66ค่าไฟขึ้นอีก 5-6 บาท ครับสนใจติดต่อวิรัช เซอร์วิสนะครับ